ว้าว กุหลาบค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะ ดอกใหญ่สีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมๆนะคะเนี่ย นี่ค่ะ แตกยอดแตกใบ ออกดอกตลอดเลยนะคะ ดอกใหญ่สีสวยมากๆเลยค่ะ นกน้อยนำโชคค่ะ เป็นไม้ดอก เป็นไม้มงคลนะคะ ใบเขียวงามมาก ลำต้นก็อวบนะคะ เป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งนะคะ ความหมายก็ดีค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะออกดอกตลอดเลยนะคะ เป็นตัวนกค่ะ ค่ะ ออกมาเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะให้ดอกเราเยอะค่ะ ใช้สูตรนี้เร่งดอก เร่งยอด เร่งใบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำปุ๋ยสูตรง่ายๆนะคะบำรุงไม้ดอกค่ะเร่งการแตกยอดแตกใบนะคะเร่งการออกดอกทำให้ดอกสีสวยค่ะ ด้วยสูตรง่ายๆนะคะ เพียงแค่กาแฟซองเดียวนะคะ ก็ทำให้ไม้ดอกของเราแตกยอดแตกใบ แตกกอเป็นพุ่ม ออกดอกสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันเลยนะคะ โชคดีครับ สวัสดีครับ กุหลาบค่ะ ตอนนี้กำลังแตกยอด แล้วก็ออกดอกเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกก็เริ่มที่จะโรยนะคะ คุณผู้ชมอยากจะให้แตกยอดแตกใบเร็วนะคะ เราต้องตัดดอกที่มันร่วงโรยนะคะ ทิ้งไปค่ะ เพื่อที่เขาจะได้แตกยอดขึ้นมาใหม่นะ ตัดเลย อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเว้นไว้นะคะ สัก2ข้อ แล้วก็ตัดเลยค่ะ เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่เนาะ แล้วก็จะออกดอกให้เราเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ เร่งการแตกยอด เร่งการออกดอกค่ะ ถ้ามีวัชพืชนะคะ ในกระถางก็ถอนออกเลยเนี่ยค่ะ ออกให้หมดเลยนะคะ ดูว่าในนี้นะคะ มีแมลง มีมดไหมนะคะ สาเหตุของการเกิดเพลี้ยต่างๆค่ะ ไม่มีแล้วก็คุณผู้ชมเลือกมุมใดมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็ขุดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องลึกมากนะคะ หลังจากนั้นก็นำกาแฟค่ะประมาณ 1 ช้อนนะคะ ลงไปแล้วก็ใช้ดินกลบได้เลยค่ะ ในกาแฟจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆค่ะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เร่งการแตกยอดแตกใบเร่งดอกเร่งผลค่ะ และมีสารคาร์บอนที่กำจัดไล่แมลงได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ นอกจากจะใช้ทางดินแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้กาแฟ 1 ซองนะคะ ผสมน้ำ 10 ลิตรค่ะ ราดรดทางใบได้ด้วยค่ะ เร่งการเจริญเติบโตได้เช่นกันนะคะ เร่งดอกเร่งผลได้เช่นกันค่ะ และที่สำคัญยังขับไล่หนอนแมลงทางใบได้เป็นอย่างดีค่ะ เคล็ดลับในการปลูกไม้ดอกนะคะ คุณผู้ชมต้องวางไว้ให้เขาโดนแดดนะคะ แดดเป็นช่วงเช้าค่ะ จะดีมากๆนะคะ จะมีผลต่อการสังเคราะห์แสงเร่งการเจริญเติบโตค่ะ ก็จะแตกยอด เนี่ยค่ะ ออกดอกแบบนี้เรื่อยๆนะคะ นกน้อยนำโชคค่ะ เป็นไม้ดอก เป็นไม้มงคลนะคะ ใบเขียวงามมาก ลำต้นก็อวบนะคะ เป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งนะคะ ความหมายก็ดีค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะออกดอกตลอดเลยนะคะ เป็นตัวนกค่ะ เขาบอกว่าเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกแล้วก็คนในบ้านนะคะ เรียกเงินเรียกทองค่ะ เรียกทรัพย์นะคะ ทำมาค้าขายก็ดีนะคะ ว้าว ความหมายดีมากๆเลยค่ะ ปลูกยังไงนะคะ ให้แตกกอแตกใบเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ ยิ่งแตกเนี่ยค่ะ ออกมาเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะให้ดอกเราเยอะค่ะ วิธีการใช้นะคะง่ายมากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็เลือกมุมไหนก็ได้นะคะ มุมใดมุมหนึ่งค่ะ ขุดลงไปสักนิดหนึ่งนะคะ นี่เขาแตกกอเป็นพุ่มมากเลยนะคะ กระถางก็เลยเริ่มที่จะเล็กแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางนะคะ ตัดเลย ประมาณ1ช้อน ไม่ต้องเต็มช้อนมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อกระถางนะคะ หลังจากที่ได้แล้วนะคะ ประมาณ1ช้อนก็ประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็ใส่เลยค่ะ ตรงที่เราขุดหลุมไว้ ใช้ดินกลบเลยค่ะ รดน้ำตามทันทีค่ะ เขาจะค่อยๆซึมลงไปทีละน้อยนะคะ กินอย่างช้าๆค่ะ วิธีการให้ปุ๋ยแบบนี้นะคะ ต้นไม้ของเราก็จะค่อยๆดูดซึมสารอาหารที่เราให้ไปอย่างช้าๆ แล้วก็กินนานๆค่ะ กินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะแตกต้นใหม่ยอดใหม่ออกมาแบบนี้นะคะ ใบเขียวงามค่ะ ลำต้นแข็งแรง เร่งการออกดอกค่ะ ก็จะมีดอกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ สีสันก็สวยงามค่ะ คุณผู้ชมก็ลองทำสูตรนี้ใช้กันดูได้นะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับการปลูกดอกไม้ต้นไม้ให้สวยงามเจริญงอกงามดีค่ะ โดยเฉพาะไม้ดอกนะคะ ออกดอกให้เราสวยๆแบบนี้ตลอดเลยนี่ต้องปลูกให้เจอแสงแดดค่ะ แสงแดดสังเคราะห์แสงนะคะ โดยเฉพาะช่วงเช้าค่ะจะดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมให้ปุ๋ยนะคะ ถ้าปุ๋ยไม่พอค่ะ ก็ไม่ออกดอกให้เราได้ชื่นชมสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ ควรให้อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ อย่างน้อย เดือนละ2ครั้งก็ยังดีนะคะ ทำได้นะคะ เป็นสูตรบำรุงไม้ดอกไม้ประดับแบบง่ายๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ